Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Mazda พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ Mazda Thailand ของเรานะคะ ได้มีการ จัดคาราวานนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ค่ะ จะเป็นรถ Essential นะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Mazda 2 CX-3 และก็ CX-30 ค่ะ วันนี้รถที่จะไปกับคาราวานของเรานะคะ ก็จะมีน้องเล็กของเราค่ะ Mazda 2 นะคะ ปี 25 หรือรุ่น Essential นะคะ รุ่นนี้จะชื่อว่า Signature ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเป็น CX 30 นะคะ รุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาเหมือนกันค่ะ ราคาถูกลงนะคะ เป็นรุ่น Signature รุ่นท็อปสุดค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นน้องเล็กที่เครื่อง 2,000 เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว CX-3 รุ่น Signature เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะหล่อเท่มากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันที่อยุธยาค่ะ ไว้ติดตามกันนะคะ บรรยากาศยังไงค่ะสวัสดีค่ะ
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama.
ตอนนี้นะคะเราถึงกันที่ร้านอาหารพระนครคาซ่านะคะ และรถที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นรุ่น Essential นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda 2 นะคะ CX 30 แล้วก็ CX 3 ค่ะ และสีนะคะก็จะเป็นสีใหม่สี Platinum Core นะคะ และสีแดงนะคะที่มาแรงเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ หลังจาก ทีมงานนะคะคาราวานนะคะของเรามาถึงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารนะคะอยู่ข้างในร้านนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ